สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนทางฝั่งไทยฝั่งลาวและ เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกๆคนเนาะ พบกันกับบ่าวลาวคือเก่า <laughs> มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะเรื่องการลงทุนนี่แหละเนาะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเพื่อบ่ให้เสียเวลา ร้านสะดวกซื้อ Seven-Eleven เตรียมบุกเปิดตลาด ใหม่ในประเทศลาวเนาะพี่น้อง Seven-Eleven ไม่หวั่นโควิด สิบเก้า ประกาศทุ่ม หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านเดินหน้าลงทุนต่อเนื่องควัก สี่พัน ล้านปูพรมสาขาไม่ยั้งคาดทะลุ หนึ่งหมื่นสามพัน แห่งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดแผนขยายปีกบุก ซี แอล เอ็ม วี เร่งเจรจา Seven-Eleven ขอสิทธิ์บุกลาวหลังได้รับไฟเขียวจากประเทศกัมพูชา สามสิบ ปีเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือร้านสะดวกซื้อ Seven-Eleven เตรียมบุกเปิดตลาด นายก่อศักดิ์ ไสรัศมีศักดิ์ ประธานกรรมการบริหารบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนกล่าวว่าในปีนี้แม้ว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะกระทบผลประกอบการของบริษัท ทั้งด้านต้นทุนและยอดขายตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์และรุนแรงขึ้น ในเดือนมีนาคม เนื่องจากกำลังซื้อบริโภคลดลง อย่างไรก็ตามจากนี้ไปบริษัทยังคงเดินหน้าแผนลงทุน ตามแผนเดิมที่วางไว้โดยจะลงทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หา หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท แบ่งเป็นการลงทุน เปิดร้านใหม่ประมาณ เจ็ดร้อย สาขาโดยจะใช้งบ สามพันแปดร้อย หา สี่พัน ล้านบาทเนาะพี่น้อง เยอะมากๆ การปรับปรุงสาขาเดิม สองพันสี่ร้อย หา สองพันห้าร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังจะมีการลงทุนในโครงการใหม่ การลงทุนบริษัทย่อยและศูนย์กระจายสินค้ารวมประมาณ สี่พัน หา สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาท รวมถึงแผนลงทุนในสินทรัพย์ถาวรและเทคโนโลยีสารสนเทศรวมอีกประมาณ หนึ่ง พันสามร้อย หา หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท เจรจาบริษัทแม่ขอบุกลาวเนาะ นายก่อศักดิ์ยังกล่าวการลงทุนในกัมพูชาว่าหลังจากที่ ซี พี ออ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยได้เข้าทำสัญญาแฟรนไชส์หลักหลัง สำหรับ ดำเนินการร้าน Seven-Eleven ในกัมพูชา กับ Seven-Eleven เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมการแต่ยังไม่สามารถเดินหน้า ได้เนื่องจาก การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนาะทำให้ผู้บริหารและทีมงานไม่สามารถเดินทางเข้าไปในประเทศกัมพูชาได้ ทั้งนี้ ซี พี โอ ได้รับลิขสิทธิ์แฟรนไชส์ในการจัดตั้งและดำเนินการ Seven Eleven ในประเทศกัมพูชาเป็นเวลา สามสิบ ปี และคู่สัญญาอาจตกลงต่อสัญญาได้อีก สอง ครั้ง ครั้งละ ยี่สิบ ปี ก็เท่ากับ เจ็ดสิบ ปีเนาะพี่น้อง นอกจากนี้บริษัทยังอยู่ระหว่างการเจรจา Seven-Eleven เพื่อขยายสาขาไปยังประเทศลาวด้วย เช่นเดียวกับการเข้าซื้อสินกิจการห้างค้าปลีกเทสโก้โลตัสในไทยและเทสโก้ในประเทศมาเลเซีย ขณะนี้อยู่ระหว่างการขั้นตอนการปิดสัญญาเซ็นรอการอนุมัติจากหน่วยงานด้านการค้าในแต่ละประเทศเนาะ ก่อนหน้านี้นายกอศักดิ์ได้ระบุว่ากัมพูชาและลาวเป็นสองประเทศที่มีศักยภาพ โดยประเมินจากประชากรจำนวน สิบหก ล้านคนในประเทศกัมพูชาและ หกจุดเก้า ล้านคนในลาว และคาดว่าจะทำให้ ซี พี โอ สามารถขยายสาขาได้อีกประมาณ สามพันสามร้อย สาขาหรือประมาณ หนึ่งในสาม ของสาขาในประเทศไทยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือข่าวการลงทุนเนาะ Seven-Eleven เตรียมเปิดในลาวและกัมพูชาหรือว่า สี่ประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นั่นเองเนาะพี่น้องมีลาวกัมพูชาพม่าและเวียดนามนั่นเองเนาะ มาฟังคำเห็นของคนลาวเนาะ คนลาวหลายคนก็มีความเห็นต่างกันเนาะ บางคนก็บ่เห็นดีเนาะว่าถ้าเซเว่นไปเปิดแล้ว มันจะกระทบกับร้านค้าปลีกหรือร้านค้าย่อยของคนลาวด้วยของคนที่อยู่ในแถบนั้นหรือบ่เนาะ อันนี้ก็คิดว่าก็อาจจะมีผลกระทบเนาะพี่น้อง แต่มันคือการลงทุนการทำธุรกิจเนาะ มันก็ต้องมีการแข่งขัน และอีกหลายคนก็เห็นดีอยากให้เซเว่นไปเปิดในประเทศลาวไวๆเนาะ เพราะว่าหลายคนลาวนั่นก็ฮู้เองนะว่า Seven-Eleven เป็นร้านสะดวกซื้อของไทยที่มีชื่อเสียงเนาะ แล้วก็สินค้ามีหลายอย่างแล้วก็มีคุณภาพเนาะ อันนี้คนลาวก็ยอมรับและเชื่อถือในคุณภาพเนาะ ก็อยากให้ไปเปิดในลาว เพราะว่าการซื้อจ่ายในลาว การซื้อสินค้าในลาวเราก็บ่ฮู้ว่าของลอกเลียนแบบหรือบ่เนาะ เพราะว่ามันเป็นของลอกเลียนแบบหลาย แล้วก็ถ้าเซเว่นไปเปิดมันก็จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ เพราะว่านำเข้าจากไทยล้วนๆเนาะ แล้วก็เป็นราคาที่มาตรฐานนั่นเอง หลายคนก็บอกว่าอยากให้มาเปิดไวๆเนาะ เพราะว่าไปซื้อสินค้าตามร้านค้าย่อยในประเทศลาว บางคนก็ขายถูก บางคนก็ขายแพง เพราะว่ามันเป็นสินค้านำเข้าเนาะ บางคนก็ขายแพง บางคนก็ขายถูกแล้วแต่สิซื้อ หรือว่าบางคนก็บอกว่าเอาเปรียบลูกค้าเนาะ ถ้าเซเว่นมาเปิดก็ดีเนาะ เพราะว่าเพราะว่าจะได้ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและราคากับมาตรฐานนั่นเองเนาะ และคนลาวก็บอกว่าดีแล้วที่ ประเทศไทยเขามาทำธุรกิจในลาวแต่อย่าเอาจีนมาเด็ดขาดอันนี้ ถ้าเฮ็ดการตลาดซูเปอร์มาร์เก็ต จีนมักเห็นแก่ตัวเนาะอันนี้คนคนลาวที่ได้ออกความเห็นขี้ตั๋ว ยั่วใช้แรงงานฟรีบ่จ่ายเงินเดือน เคยพ้อมาแล้วเนาะเฮ็ดนำคนจีนตั๋วต้มหลอกลวงเก่งเนาะ อันนี้ก็ บ่คือคนไทยว่า คนไทยนี่จะคือมีน้ำใจแล้วก็ ซื่อสัตย์เนาะแล้วก็มีน้ำใจซื่อสัตย์นะบ่ตั๋วเองเนาะ บ่ตั๋วใช้แรงงานนั่นเองเนาะอันนี้ที่มาแล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ว่าแม่นแล้วเนาะสินค้าสินค้าจากจีนก็บ่มีคุณภาพเพิ่นบอกว่าบ่คือสินค้าไทยสินค้าดีมีคุณภาพและคนลาวก็ติดพันมากับสินค้าไทยมาเป็นเวลาโดนนานเนาะนี่เฮ็ดให้คนลาวเชื่อมั่นในสินค้าของประเทศไทยนั่นเองเนาะอันนี้ก็ ถือว่า ความเห็นของแต่ละคนอาจจะบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ ถามว่าเปิดก็ถือว่าอาจจะเป็นการดีเนาะสำหรับคนที่ ได้เข้าถึงสินค้าเนาะเพราะบางคนก็บอกว่า อยากให้มาเปิดเพราะว่าบางครั้งสินค้าในลาวก็หาซื้อยากหลายเนาะเพราะว่าการนำเข้ามันก็ค่อนข้าง ที่จะยากเนาะบางทีก็สินค้าเบิดก็ซื้อบ่ได้เนาะแต่เซเว่น Seven-Eleven นี่สินค้ามันจะมีตลอดเนาะเพราะว่าเขาจะมาเติมแล้วก็มาเช็กสต็อกตลอดเนาะบ่ให้สินค้านั้นขาด ขาด ขาดสต็อกนั่นเองนะเขาก็จะมีทุกอาทิตย์เขาก็มาเช็กเนาะก็มันจะเฮ็ดให้สินค้านั้น บ่ขาดแล้วก็ เพียงพอกับความต้องการของประชาชนในตามที่ว่าเราเห็นในประเทศไทยเนาะ พี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่า ความเห็นของคนลาวก็อยากให้มาเปิดอันนี้เห็นดีอยากให้มาเปิดเนาะเพราะว่า สินค้าจากไทยดีมีคุณภาพและคนไทยก็บ่เอาเปรียบ บ่เอาเปรียบคนงานนั่นแหละและอีกอย่างก็เฮ็ดให้ เป็นการส่งเสริมธุรกิจเนาะแล้วก็ ถ้าจ้างคนลาวก็คนลาวก็จะได้มีเวียกเฮ็ดงานทำมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี